ค่ะคุณครูใบหม่อนวันนี้คุณครูใบหม่อนจะมาสอนอะไรคะคุณครูขา
สอนเจ็ดขั้นตอนตอนล้างมือ
อืมอ่ะเจ็ดค่ะเลขเจ็ดนะคะ อาจจะมองไม่ชัดแต่เป็นเลขเจ็ดนะคะเจ็ดขั้นตอนการล้างมืออ่ะขั้นตอนที่หนึ่งอะไรคะคุณครูขา
ใช่ อืม
ค่ะ
เดี๋ยวลบก่อนนะ ไม่ต้องลบเลย
ได้ค่ะ อืมโอเคค่ะ
หนึ่งปลาว่ายในหนอง
เอาปลาว่ายในหนองนะคะหนองน้ำนะคะ อืมต้องเอียงไปเอียงมาด้วยนะ <laughs> อ่ะขั้นที่สองเลยคะคุณครู
สองเราสองคันไป
เต่าสองเต่าคานไป ไปคานมือมือคนอื่นได้ไหม
แอะ
<laughs> ไปคานมือมันด้วย
การถูกคนอื่น
เออเอาแค่มือก็พอ <laughs> จิ๊ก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 
อ้า
อ่ะขั้นตอนที่สามอะไรคะ
สาม
ค่ะ
ไข่ไก่สอง
ไข่ไก่สองฟองไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่ล้อเล่นเพราะแกล้งเพราะเพราะอีสวงแกล้งคืน
อ๋อเหรอ เอาแกล้งอุ้ยอีส่วนจำไม่ได้เออโอ
อีสว้ งแกล้งคืนเอ้ยตอนเมื่อกี้อีสวงแกล้งจักรจีอย่างนี้เราก็เลยแกล้งคืน
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ใหม่ๆก็เลยแกล้งคืนโอโอเคลืมไปเลยอ่าเอาใหม่มันเป็นอะไรคะ
สาม
กามปูอะไรนะ ปู
ปูมาขาใหญ่
มะขา อ๋อปลาม้าขาใหญ่ค่ะปลาม้าขาใหญ่ ค่ะขาใหญ่กว่ากัน อีสูงใหญ่กว่า <laughs> ปลาม้าขาใหญ่นะคะขาใหญ่ขาใหญ่ <laughs> โอเคขั้นตอนสี่ค่ะ สี่อะไรเนาะ
สี
สี่อ่ะสี่ค่ะสี่
่อ้าว หกไปซะเลย
กลายเป็นหก <laughs> อ่า ปูม้าขาใหญ่เสร็จแล้วก็ขั้นตอนที่สี่อะไรคะ
สี่ สี่ไข่ไก่สองฟอง
ไข่ อ๋อไข่ไก่สองฟองอ๋อไข่ไก่สองฟองนะคะอ๋อนี่เป็นสามฟองสามฟอง
ไอ้ สี่เอ้ยสี่ไข่ไก่สี่ฟอง
<laughs> อ่ะสี่ฟองโอเค สองบวกสองเป็นสี่ใช่ไหมอืมอ่ะขั้นตอนที่ห้าอะไรคะ
ใช่เราต้อง
ห้าค่ะห้าค่ะ
เด็ก เด็กน้อยเหล่าดินสอต้องห้ารอบเลยนะ
อ๋อเด็กน้อยเหลาดินสอ
เอ้ยกระ เลิด กระเลิด
กระเลิดเหรอ
กระเลิด
คืออะไรกันละเลิด
กระเลิด
เออ
กระ
กระเลิด
เลิด กระ
แล้วกระเลิด
เลิด
เอออ่ะกระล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 ะโอเค
กระเลิด
กระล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 ะโอเค
กระเลิด กระเลิด
อ่ะห้านิ้วเสร็จแล้ว
กระเลิด กระเลิดกระเลิดกระเลิด
โอเค นิ้ว โอเคดินสอหักไปแล้วค่ะคุณครู
กระเลิด
อ่าขั้นตอนที่
มือหักไปเลยเหรอ
หักไปแล้วค่ะ หักไปแล้วค่ะ กุดเลยค่ะกุดเลยค่ะ อ่าขั้นตอนที่เท่าไหร่นะห้าหรือหกเนี่ย
หก
หกแล้วค่ะหกแล้วค่ะ ขนมจีบอะไรนะ
ไอ้ ขนม
ขนมจีบ
ใบ
อะไรนะ
ใบอะไรตองอะไร
ขนมจีบใส่ใบตอง
หก หก
<laughs> นักเรียนไม่จำเลยอ่ะโอ้ยกุ้มใจเนาะขนมจีบใส่ใบตอง
ไอ้ไม่ใช
เอาไม่ใช่ห่อใบตอง
่ หกหกห่อขนมจีบใบตอง
อ๋อก็ได้ไงห่อขนมจีบใบตองห่อขนมจีบใบตองห่อขนมจีบใบตองเบาๆนะคะเดี๋ยวใบตองขาด
เบาเบา ให้มีเสียง
ค่ะ <laughs> เดี๋ยวใบตองขาดนะคะ <laughs> อ่ะเจ็ดอะไรคะเจ็ดค่ะ เจ็ดค่ะ
โอ้ย
<laughs> อ่ะเจ็ดค่ะเจ็ด
เจ็ดข้ามาใส่ดอก
ค่ะ อ๋อ
เอ้ยใหญ่ไหม
โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่โอ้โห
ใหญ่ไหม
ทองเส้นเบลอเลยโอ้โหคุณครูใบหม่อนทองเส้นใหญ่จังขอ
โอ้
ขอเอาไปซื้อไปขายได้ไหมไปจำนำได้ไหม
โอเคโอเคอ่ะไปบริจาคให้คนอื่นนะ
ไปจำนำ เออจ้ะโอ้คุณครูใบหม่อนดีดีจังเลยให้ไปบริจาคด้วยบริจาคให้พี่หญิงหน่อยซิทองเส้นเนี้ยให้พี่หญิงไปจำนำ
อ่า
<laughs> โอเคทีนี้ก็ครบแล้วนะคะเจ็ดขั้นตอนนะคะพี่หญิงจะฝากไปให้ใครนะไอพี่ใบหม่อนจะฝากไปให้ใครนะคุณครูใบหม่อนฝากให้ใครนะ
ฝากให้
พี่เลยนะ
พี่หญิงอ่ะ
พี่หญิงเนาะพี่หญิงให้ไปสอนน้องอะไรนะ
อ่า น้องเบลล่า
เออนะคะสอนน้องเบลล่านะคะเดี๋ยวให้น้องเบลล่าเนี่ยดูคลิปของพี่ใบหม่อนนะคะแล้วก็ส่งคลิปมาให้คุณครูใบหม่อนตรวจนะคะว่าทำถูกต้องหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวคุณครูใบหม่อนจะตรวจให้นะคะอ่าทีนี้วันนี้เราก็
อ่า อ่า
คุณครูใบหม่อนก็จะลาไปแล้วนะคุณครูใบหม่อนจะต้องไปนอนหลับแล้วพรุ่งนี้เช้าจะต้องตื่นไปโรงเรียนแต่เช้าเลยเนาะไม่ไปสายนะคะเด็กเรียนจะต้องไป
ใช่ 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 ไม่ไปโรงเรียนต้องไปโรงเรียน
โรงเรียนสายนะคะใช่เลยอ่ะบ๊ายบายก่อนจุ๊บจุ๊บ เออบ๊ายบาย